เรื่องเปลี่ยนเรื่อง นึกชื่อไม่ออก
นายยังไม่ตอบเลยแล้ว
แฟนใคร ที่เขาดูโอเดินด้วยกันปอต้องโกะอ่ะกินด้วยกันตลอด
จำไม่ได้แล้ว
แฟนเจมไง
จำได้แต่ว่า
แฟนเจมหัวหน้าห้องอ่ะ
แล้ว ยังเป็นแฟนกันอยู่ป่ะ
อ้าว ยังไม่
ไม่
ไปแล้ว
อ๋อยังเจอ
ไม่ตอนนี้เขาเลิกกับ
วันนี้
แล้วเขา
เขามานี้ใช่เหรอ แล้วไม่ได้เอาลูกมาเหรอ
เอาเลย
ไม่มีไม่มี
ไม่มี จอยมีลูกเหรอ
อืม
แฟนชื่ออะไรไม่แนะนำตัวกัน
เออ
เออ
ชื่อนัท
อ่า
ครับ
นี่เพื่อนแต่จำชื่อไม่ได้ แต่ได้หลายคนนะได้หลายคน
เออ
เป็นแบบว่าเพราะว่าเราเปิดดู
ชื่อทรงพลทรงพลจำได้ไหมทรงพล
ทรงพงกำลังพัดด้วย
เออ เริ่มมาแล้วเริ่มมา
ต้องบอกนำนิดนึงเราจะได้
ยังไม่ออกแฟนเจ
เออจำเจไว้เถอะ
เออ
เกือบละเกือบละนั่งหน้านั่งหน้าแถว
รู้ นั่งกับป้า
แถวไอ้เปิ้ลน่ะแถวไอ้เปิ้ลน่ะ
เฮ้ยเราไม่
นั่งกับใครนะ
แต่เรารู้ว่าเราลอกกันบ้านป้าดาไม่ได้เลย
ไม่นั่งกับไอ้
ป้าดาไม่เคยให้เราลอกกันบ้านเลย
เออเราจำได้ป้าดาห่วงมาก
จำไม่ว่าไม่มีทางเลย
ปาร์ตี้คะ
เมื่อคืนยังนินทาเลยเวลาได้เล่ากันบ้าง
ป้าดายังชม
การบ้าน
อยากเจอหญิงวันปะล่ะ
ไหนหญิงวัน
ปุ๊บเจอ
ที่ไหนอะ
เจอเขาขายของอยู่ที่บิ๊กซีบางบอนอ่ะ
แล้วหญิงวันเป็นไงบ้างแล้วหญิงวันเป็นไงบ้าง
ก็โอเคนะคุยกันรู้เรื่องแต่เขาจะเล่า
มอเตอร์ไซค์ติไงลื่นเรื่องไหน
เอ้ยเราจำอะไรจำอะไร
บอลไง
จำไม่ได้
ก็
เขามาวันนี้เขาคงวางยาฆ่าเลย
แล้วเขาจำใครได้บ้างอ่ะเขาจำได้ปะ
เขาไม่ได้คุยไม่ได้ถามอะไรเยอะไง
พาต้มไป
เขามา
จำเลยไม่เอ่ยนะ
มีว่าแต่คุยกับเขาก็ได้
ไม่แฟน
พี่สนิท
ดาราไงดารา
เอาแล้วนี่ไม่มาเหรออ้อ
อ้อไม่มาอ้อบอกว่าไกลอยากจะเจอแต่แบบบ่ายๆอยู่ทางบางกะปิ
ใคร นะตรงนี้ยังไกลเหมือนกันใครอ่ะ
นั่นแหละแล้วบ้านอยู่ไหน
อะไรบ้าง
หน้า
ให้ปีหน้าเปลี่ยนที่
ก็ได้
รังสิต3อ้าวรังสอง
ลาดี ดิ้นรนสุดอะ ดิ้นรนสุดอะ
มาเพื่อนเนี่ย
พี่เบส
นี่มันใกล้ไง
คนจากการ
แต่หลวมตัวนี่ก็เป็นแม่งาน
เออ
เคยผ่านแล้วที่บอกใกล้ใกล้นี่หว่าใกล้นี่หว่า
ไม่ไหน
อิ่ม
แต่เดียวอะ
ไม่อิ่มแล้วเนี่ย
เดินไปไม่ถึงห้องน้ำเลย
ไปสุดเลยปลาลูกโป่งอ่ะ
ก็เลยแบบมาใหม่
ไม่เก๋จอยเขาบอกไฟสว่างปิดไฟหน่อยเขาจะร้องเพลง
ไม่ได้ร้องเนี่ยดังแล้วใจรออยู่
ลองเลยลองเลย
ไม่เอามึงก็ร้องบอยสเกลอะไรพวกนี้กัน เพลงเก่าๆอ่ะ
ไม่วันนี้
นี่ดีกว่าฝันดีฝันเด่น สมัยเราเนาะ
นี่ไงจอยเพิ่งไปเจอกับเจี๊ยบกับวิมา
ใช่
แกใช่ป่ะ
อุ่นมาก
จริงเหรอ จริงเหรอ
สาวอุ่นอ้วนมาก อุ่นมาก มาก
มันมีลูกกี่คนละ
คนเดียว
ผู้ชายน่ารักมาก
ลูกชื่อพาโชค
เห็นเขาบอกว่าลูกน่ารัก
บอกหวยทุกงวดเลยอ่ะ
ถูกไหม
โอ้ยชอบเลยชอบเลย
ต้องบอกเลขขึ้นไปเลย
นี่มันชื่อเฟซลูกมันอ่ะ
ไม่ใช่ใช่
แม่เลยเออบอกลูกเน้นน่ารักอ่ะ
หวยหวยเอาหวย
หวยแล้วถูกบ่อยเคยตามมันแต่ไม่ถูก ตามแล้วมันไม่ถูก ก็ไม่
มันเล่นเยอะหรือเปล่า
ฮะ
เจี๊ยบมันเล่นเยอะหรือเปล่า
เล่นเยอะเจ๊เล่นหวยมาก
ก็แค่ซื้อมือ
นี่มาตั้งกี่โมง
5 โมงนี่ชุดนี้มา5 โมงแล้วที่เรา6 โมง
กินแล้วกินอีก
ใครมาก่อนอ่ะนี่โป๊กกลับมา
เขามาที่หลัง
อ้าวเหรอแล้วจะบอกทีนี้บอกว่ามาก่อนดีกว่า
ก็มาก่อนไง
เองไม่มาใช่ป่ะเออจะยังบอกจะ
ก็เพิ่งไปนี่เอาลูกไปส่งบ้าน
ไม่ผมยาว
โสดโสดโสดเอาลูกข้างบ้านไปส่ง
ต่อเลย
เฮ้ยกินอะไรสั่ง
อิ่มไปกินข้าว
กินมาเนี่ยแล้วก็รีบมาเนี่ย นัดตรงกันอีก นึกว่าจะไม่ได้มาแล้วนะตอนแรก
เห็นว่าเอาคาราโอเกะมันรอบไหน
เอาเลยร้องเลย
เลยดิ
เราจะเสียงขึ้นไม่ได้บ้าอาย
ทำไมเพื่อนเยอะ
ไม่เราอายเพื่อน
ทำไม
อายเด้มาก็ช้าสิ ไม่เราอาย
อ่ะปกไม้
บอกก่อนไม่ขายพี่
ไม่ก่อนส่งไว้ส่งคีย์บอร์ดมาก่อน
นี่คือหมู
ของมันแพงอยากทำอย่างเงี้ย
คีย์บอร์ดไว้เลยเหรอ
ของกูได้
อิ่ม อิ่มมาก
อาหารจะ
เฮ้ยมุกมึงดีเนี่ย
มีสองอัน
มีสองอันเว้ย
ทำงานอะไร
จะได้อิ่มแล้ว ขอบใจนะที่ถามว่าเราเป็นคุณครูได้อยู่
เป็นไงดีครับพี่
งานบัญชี
มึงก็ร้องบอยสเกล
ไม่ใช่เก๋อ่ะเก๋เก๋ต้องไปแล้ว
ไม่ได้ทำบัญชี
เจ๊ก็เพลงกันนั่นเอง
นี่อ่ะ
เจ๊ก็เพลง
เตอร์ขายหนังสือ แสดงว่าเรียนตาระเบิด
เนี่ยผม
รับได้ถ้ามีงานน่าสนใจก็รับ เนี่ยรับงานมางานหนึ่งแล้วก็ cancel ไปละวางระบบ
อะไรดีวะนึกไม่ออก
เปลี่ยนไปเยอะนะ อะไรนะ
มานี่ไม่ได้เปลี่ยนเยอะเลยเปลี่ยนมา
เก๋เหมือนเดิมอ่ะ เก๋ที่เป็นเก๋แค่อ้วนขึ้น
เออใช่เป็นที่กัน
เก๋คิดถูกแล้วไม่เอาเนี่ย
โอ้โห
คิดถูกมาก อะไรวันนี้แฟนไม่มาเหรอ
บ้าโตสิ
โอ้เพลงใจจะขาดด้วยเหรอวะ
ผู้ชาย
ใจจะขาดกูด้วยเหรอวะกูไม่ได้ยินเลย
เขาต้องเก็บไว้ใช่ไหม
ไม่มี ถ้าไม่เห็นก็ไม่มี
หาเพลงเกี่ยวกับโจรนะไอ้ทรงคนนั่นไม่มี
ตกคนอะไรวะ
เหมือนโจรจริงอ่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าคบกันมาก็19 ปีแล้วใช่ไหม
เกอร์ หญิงเนม
อ่ะร้อง
ไม่มีเสียงวะ
มึงยังไม่ตัด
มึงกดบวกเลยกดบวก
ขึ้นไง
กดบวก enter ข้างหลังอ่ะ
เออแหละมึงเปิดอย่าง
อยู่หน้ามา
เฮ้ยจริงนะ ห้องหลังแต่ว่าไม่พูดไก่ไม่เขินว่ามึงไม่ร้องเสียงคอ
ไม่
ไม่
เขินแต่มึงหน้าด้านขนาดนี้ด้วย
เขาจะคุยกันน่ะ
เออก็ใช่คนถึงปิดไง ก็เขาจะคุยกันแล้วมันมีเสียงเพลงมากวนไง
วันนี้เจ็บคอร้องได้
เนี่ยเขาคุยกันไม่ได้ยินเสียงได้ยินเสียงกับเพลงมึงอะ
ตัวเขาหรอก
เอาเปิดแล้วเสร็จไม่ร้อง
ต้องปิดไฟด้วยเหรอเดี๋ยวเราเห็นหน้าเขาร้อง
มีไหม
ไม่คุยกันเห็นว่าไอ้อ้วน
เขาเปิดได้ทำมันก็เลย
เขากำลังเมาส์กันนะ
แต่ว่าเบอร์
ไม่ถ้ากูร้องจะเหลือน้ำไหลเนี่ย
คนทำมันเกิดตลอด
แต่รู้ใช่ไหมแต่
รู้ก็ไป เห็นตอนที่คุยล่าสุดปีที่แล้วบอกว่าจะมีก็คือไปฟังงานแรกเลยคุยกันตลอด
แล้วก็มาแล้วเราร้องไห้
เออประธานคนโตแหละนะ เดี๋ยวขอให้